แยกย้ายเลยจ้า
เกาะสองตรงผมนะน้องเล็กมียังใครจะเอา
มีแล้วจ้ะมีแล้วมีแล้ว
เบอร์สามอ่ะ
โอ้เออ
มีก่อนหนึ่งนะครับพี่
ยังค่ะ
ได้แล้วครับปสอง
เกาะสองอยู่ในบ้านหลังนี้
Enemy is near.
ครับครับ อ๋อนี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
น้องเล็กมีสโนว์บอร์ดยัง
47 มีแล้วจ้ะ474 11117สีฟ้ามีใครอยากได้ไหม
ผมนี่ไง
เป็น Legendary นะ
มีครับ
mark ให้แล้ว mark ให้แล้ว mark ให้แล้ว mark ให้แล้ว
รอไปเลยครับ
อ๋อมีคนจะไปเก็บแล้วใช่ไหม หรือไม่มีใครเอา
ใช่
ครับเดี๋ยว
มีตัวมีตัวมีตัว กำลังวิ่งไป
Engaging the enemies. Engaging the enemies.
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงออกมาตอนไหนวะ
Enemy down.
เจ็บตายไอ้สัตว์เอ้ย นึกว่าแม่งจะวิ่งเลยไปซะอีกไอ้ห่า เอามีอีกนะ
Using first aid kit now.
เอาน้องเล็กผมเปิดทิ้งไว้ให้แล้ว
จ้า จังหวะนี้ต้องมีบอทออกมา
<laughs>
นั่นไง นั่นไง ไป เล่นไม่เล่นกระสุนขาวเก็บกระสุนขาวให้เราหน่อยนะ
ได้ครับผม
ครับครับ
ผมเล่นอยู่ใน SMG
Engaging the enemies. Using first aid kit now.
Go let's go
ยัง
โดเด้แม่คุณเนี่ย
ยัง มันสูงไป
มาถึงก่อนผมมาเนี่ย
กำลัง reload อยู่
The airdrop is coming.
เฮ้ย รีบลงไปจังอ่ะไม่กลัวโดนเหรอ
ฮอมาฮอมา
นั่นไงข้างล่างมีรถ
<laughs>
ข้างล่างมีรถไปตรงกล่อง airdrop
มีข้างล่างมีตัว
ตอนนี้ตัวหนึ่งมาเขา
โดดชาร์จเลย
ไอสัตว์เอ้ยแม่เย็ด
ผม
ขอโทษที ตรงฮอตรงฮอตรงฮอ
ผมอยู่ใน smoke มันมี smoke อยู่ตัวนึงอะเห็นผมเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
แป๊บ
เจ็บหนัก เดี๋ยว
แป๊บ
โอ้โหไม่ไหว
สองตี้อ่ะ
ข้างบนบนเขา
สองตี้อ่ะ
บนเขาสองตัว
เฮ้ยมันโดนใครยิงวะ
มาเขาอะพี่
มันมาแจมมันมาแจม
งานเข้าแล้วมึงเอ้ยบวกไม่ได้ละ ถอยก่อนไอ้ส้นตีนนี่ก็บอทนี่ก็เสือกทุกงาน
มัน
กี่วิ
หนึ่งนาที
นาที
2 นาทีพี่
โอ้ยสองนาที
สองนาที
เอ้ยโอ้โหไม่ตามเหรอ
มันตามเหรอใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ
นั่นไง นั่นไง หรือว่าบังเอิญ
น่าจะไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยพี่ขวาขวาอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไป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 
โอ้โห บังเอิญเราไปอยู่ตรงกลางพอดี แม็กสองตีลงเลย
อืม
ขาเตรียมเยอะ
ผม
หันไปดูหน่อยพี่มันตามปะ
ตาม มีมิสไซล์มันอ่ะ
ถ้าเห็นมัน
โอ้โห พี่มันโอ้โหมันเหมือนมัน mark อะ บึ้มบึ้มบึ้มอะ
ครับ
ใช่
แล้วทำไมเมื่อกี้นี้ไม่รอผมสั่งก่อนละจ๊ะ ไปริ้วเลย
หิวไง หิว
ทำไมไม่บอกผม
หิว
<laughs> อ้าวเฮ้ยไอ้ส้นตีนนอน
หิวของ
ข้างหน้ามีตัว
แคมป์อยู่
นอนนอนนอนเนียนอยู่บนเขาตัว
มัน เออ
แหมเฉียว
ปล่อยมันปล่อยมัน
หัวมาเฉย เดี๋ยวรอเพื่อนโดดก่อนเดี๋ยวเลี้ยวกลับไปยิงมันได้
มันทันเหรอ ไม่ทันแล้วมั้ง
20 กว่าวิ
เฮ้ย
17 วิ
ไปพี่ไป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 
ตายตายตาย ตาย โอ้โหเกาะอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เกาะอะไรวะทำไมมันทนนะ
เฮ้ยเกือบเฮ้ย
Engaging the enemies. Airdrop is coming.
บัสอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหถึงไหมเนี่ยไม่ถึง
Using first aid kit now.
ลงไหนดีครับ
ลง Overground นี่แหละ
โอเวอร์กราว
บัสอยู่ไหนก็ไม่รู้ขี้เกียจหาละ
Enemy eliminated.
บัสอยู่ฝั่ง บัส บัสมันอยู่ฝั่งโน้นน่าจะไปไม่ถึง
ใช่ ดีไม่ดีวงมาแดกก่อน
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนใครเสียงหมา ใครปล่อยหมา อ๋อใครไม่เก็บปืนวะ ใครโดดใครโดด
ผมพี่ผม
ร้อนวะ
ตกใจ
ร้อนหมดแล้ว
พี่มีตัวข้างหน้า
ตกใจกันเองนะ
เออ
อยู่หลังบ้านอะ
ไงกูคิดแล้วมึงต้อง ตามมาแน่
Using first aid kit now.
มีสโนว์บอร์ดมาข้างหลังเราอะ
สโนว์บอร์ดนะ
อยู่หลังเรา อยู่บนหลังคา
นี่สโนว์ตรงนี้สโนว์บอร์ดเลยนะ
ไหนไหนตรงไหน
ตรงนู้นเลยครับ
ที่มาร์คพี่ที่มา ร์ค
Drop is coming.
ฝั่งนู้นครับ
เออโดน วง
อยู่ข้างนอก
I'm hurt!
ไปได้นะ
โอ้ยแหลกชิบหาย
ไม่ไหววะต้องถอยวะ
ไอ้เหี้ยโอ้ยแหลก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  เดี๋ยวปิดโปรแกรมขึ้นหลังก่อน
เก็บเบอร์สี่หน่อยนะเก็บเขาไว้เบอร์หนึ่งให้
ได้ได้ได้ โอเค
มีตัวเล่นอยู่นอกวงเว้ย นี่ไงวิ่งสวนไปแล้ว
นั่นไงตอนนั้นแหละที่ยิงผม
ระวังมันหันกลับมายิงนะ กล่องผมมียากระเป๋าอยู่เว้ย เอาก่อนเนี่ย
We can land here. The airdrop is coming.
ทันไหม โอ้โหไม่ทันว่ะ สปีดปุ๊บ เกือบตาย ไม่โดดว่ะ
ขอแบ่งงานหน่อยขอแบ่งงานหน่อย
ไป หาขึ้นมาบนบ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เข้ามา
Using adrenaline shot now.
แหลกชิบหาย
มันเป็นเหมือนกันเลยอะ
นี่ในบ้านหลังนี้ กระสุนขาวอยู่ตรงนี้
โอ้ thank you หลาย
AK มีไหม
Using adrenaline shot now.
กระสุน AK เดี๋ยวผม
ใช้ทนายแล้วกันจ้ะ
วิ่งไปหาก่อน บนบ้านมีเกาะสองอยู่น้องเล็ก
โอเคโอเค thank you หลาย
อันนี้เอาเกาะสามไป
โอ้โหลูกซองลูกซอง
อ้าว
สองสองสองก็พอพี่สองก็พอ
ตอนนั้นมีตัวนะ
สกีมาสกีมา
มันตะกี้ตามออกมาเมื่อกี้ มันเกิดใหม่ลงอ่ะ
หน้าด้านไหนอะบอกทิศได้ไหมอ่ะ
มาร์ค ครับ
Engaging the enemies.
มาร์คต้องบอกตัวเลข ด้วย
Enemy down.
เออ
Enemy eliminated.
บอกเป็นทิศทางได้ไหมอ่ะ
ไอตัวเกิดใหม่ผมเก็บแล้ว
อ้าว
สวย โอ้โหมีสไนส่วนที่เดียวเลย
เฮ้ย
I'm hurt.
อะไรวะเกาะ3เลือด 150 ลูกซอง
The airdrop is coming.
ทีเดียวร่วงเลย
โคตรแรงอ่ะ โอ้โหมัน
โอ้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 
ไอ้เหี้ยลุม <laughs> แม่งรุมโคตรอะ